ตรวจฟรี ตรวจฟรี มีคนตรวจแล้วดีนะคะ เชิญชวนทุกคนนะคะ อยู่สะดวกมากแล้วเราไม่ต้องไปรอคิวที่โรงพยาบาลด้วย แล้วก็ราคาที่โรงพยาบาลอ่ะ เป็นพันนะคะ ดีค่ะ พามาชมบรรยากาศศูนย์กีฬาบางมดยามเช้านะคะ จะมีรถซึ่งมาบริการความสะดวกวันนี้วันสุดท้ายในการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมนะคะ ดีมากๆเลย เจ้าหน้าที่ยังไม่ตื่นอันนี้มันตีห้ากว่าๆนะคะ ยังไม่หกโมงเลย ยังไม่หกโมงเลย มารอเอาคิวแต่เช้าครับ ฟ้าสวยมากค่ะ มีหลายคันนะคะ
มีเลขหนึ่งไทยเขียนเลขหนึ่งไทยแล้วก็โอเค ตรวจนมซ้ายให้ใช้มือขวา ตรวจนมขวาใช้มือซ้าย ถ้าตรวจได้ทั้งนั่งนอน
เจ้าหน้าที่แนะนำว่าเวลาตรวจให้ตรวจตรงกันทุกวัน
ค่ะทำไมคนที่มีประจำเดือนจึงให้ตรวจหลังประจำเดือนเจ็ดวันเนื่องจากว่าช่วงก่อนประจำเดือนมาหนึ่งสัปดาห์ทำแยกไม่ออกระหว่างก้อนหรือนมคัด
ในเดือนหนึ่ง อ่ามันก็จะ
อ่าก็เลยให้ตรวจหลังประจำเดือนเจ็ดถึงสิบวันสำหรับคนที่มีประจำเดือนนะคะ
ตรวจหลังประจำเดือนเจ็ดวัน
ทีนี้เริ่มการคลำ เริ่มคลำข้างไหนก่อนก็ได้โดยสลับมือ นมซ้ายมือขวานมขวามือซ้าย อ่าเห็นไหมคะใช้สัมผัสเข้าไปเยอะแล้วก็ ตรงกลางเต้านมก่อนค่ะ อ่าแล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆโดยไม่ยกมือขึ้นนะคะเราจะเลื่อนมากดลงไปแล้วก็คือ ขณะที่คลึงเราจะดูว่าใต้มือเราอ่ะคลึงไปเจออะไร อ่าถ้ากดลงไปแล้วคลึงๆแล้วมันเรียบอันนั้นปกติ ถ้าคลึงแล้วมีอะไรชนมือหรือมันนูนขึ้นมาจากเนื้อนมปกติอันนั้นให้สังเกตว่าเราจะต้องไปตรวจเพิ่มเติมอาจจะมีสิ่งผิดปกติใต้มือเรา อ่า อ่า ก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ อ่าเลื่อนไปเป็นเลขหนึ่งหรือหรือวงกลมค่ะ ค่ะรอบเต้านมถึงฐานเต้านมเลยแล้วก็เปลี่ยนอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน อ่า ค่ะหมุนหมุน ตามก็ได้ทวนก็ได้ขอให้มันรอบวงกลมรอบเต้านมนะคะอ่านอกจากเต้านมแล้วเราจะดูต่อมน้ำเหลืองใต้รักแร้ ดูต่อมน้ำเหลืองใต้รักแร้ทำไงยกแขนขึ้นงอศอกมาข้างหน้านิดนึงไม่เกร็งแขนนะคะใช้นิ้วของเราสอดเข้าไป ใต้รักแร้ตัวเอง ค่ะ อ่าค่ะ เอ่อใช้ใช้สามนิ้วเหมือนกันก็สอดเข้าไปค่ะ ถ้ามันเรียบกดลงไปแล้วเรียบไม่เจอ
มีเบรกให้ด้วยระหว่างรอค่ะ
พี่เอาอะไรดี
เราไม่กินเราถ่ายเฉยๆ
ทำแยกไม่ออกระหว่างก้อนหรือนมคัด อ่าก็เลยให้ตรวจหลังประจำเดือนเจ็ดถึงสิบวันประจำที่ประจำ
ตรวจหลังประจำเดือนเจ็ดวัน
ทีนี้เริ่มการคลำ เริ่มคลำข้างไหนก่อนก็ได้โดยสลับมือ นมซ้ายมือขวานมขวามือซ้าย อ่าเห็นไหมใช้สัมผัสเข้าไปนิ้วแล้วก็ ตรงกลางเต้านมก่อนค่ะ อ่าแล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆโดยไม่ยกมือขึ้นนะคะเราจะเลื่อนมากดลงไปแล้วก็คือ ขณะที่คลึงเราจะดูว่าใต้มือเราอ่ะไปเจออะไร อ่าถ้ากดลงไปแล้วคลึงแล้วมันเรียบอันนั้นปกติ ถ้าคลึงแล้วมีอะไรชนมือหรือมันนูนขึ้นมาจากเนื้อนมปกติอันนั้นให้สังเกตว่าเราจะต้องไปตรวจเพิ่มเติมอาจจะมีสิ่งผิดปกติใต้มือเรา อ่า ก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ อ่าเลื่อนไปเป็นเลขหนึ่งหรือหรือวงกลมค่ะ ค่ะรอบเต้านมถึงฐานเต้านมเลยแล้วก็เปลี่ยนอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน อ่า ค่ะ ตามก็ได้ทวนก็ได้ขอให้มันรอบวงกลมรอบเต้านมนะคะค่ะนอกจากเต้านมแล้วเราจะดูต่อมน้ำเหลืองใต้รักแร้ ดูต่อมน้ำเหลืองใต้รักแร้ทำไงยกแขนขึ้นงอศอกมาข้างหน้านิดนึงไม่เกร็งแขนนะคะใช้นิ้วของเราสอดเข้าไป ใต้รักแร้ตัวเอง ค่ะ อ่าค่ะ เอ่อใช้ใช้สามนิ้วเหมือนกันก็สอดเข้าไปค่ะ ถ้ามันเรียบกดลงไปแล้วเรียบไม่เจอ
มีเบรกให้ด้วยระหว่างรอค่ะ
พี่เอาอะไรดี
เราไม่กินเราถ่ายเฉยๆ ประชาชนรอตรวจกันคับคั่งดีมากเลยนะคะตรง
มันจะก้อนเหมือนอย่างนี้เจออย่างเงี้ยสมมติยกตัวอย่าง
ใช่ค่ะ
ก้อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ถ้าเราเจออย่างนี้ปุ๊บเราก็
อ่าใช่ก็มันจะเป็นแข็งๆเลย เดี๋ยวพอเราทำไปสังเกตไหมผิวข้างๆเรามันจะไม่เรียบหรือว่า
เราจะมีความรู้สึกไม่เรียบ
ใช่ใช่เนี่ยถ้าทำไปเอ๊ะผิวมันไม่เรียบมันขรุขระผิดปกตินะ อ่า อ่า ตรงไหนได้ก็ตรงอ่าที่เรา
เนี่ยสมมติตรงนี้มันเป็นตุ่มป่ะ
อ่าลองดูลองดูเราจะได้แบบเห็นภาพเนาะ พี่ปาใช้นิ้วแล้วก็ค่อยแบบไปเนาะ
นี่เหรอ
อ่า
แข็งเนี่ยมันปกติ
เป็นก้นหอยไปนะ ถ้าเราตรวจเราเราห้ามยกแบบนี้นะเพราะบางทีมันจะข้ามจุดที่เราไม่ได้ลอง ใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวพี่ปาใช้สัมผัสที่นี่เลยค่ะสามนิ้ว โอเคได้ไหม อ่า แล้วก็ถ้าแบบผิวที่เรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันจะไม่เรียบมันขรุขระอ่าอันนี้เราจะมีวิธีการดูอ่าดูดูภายนอกก่อนนะเดี๋ยวเราจะเอาถ้าดูอย่างเงี้ยมันผิวมันจะขรุขระเห็นไหมคะขรุขระผิดปกติอ่า อ่าหัวนมอันบุ๋มคือถ้าคนที่บุ๋มปกติอยู่แล้วตั้งแต่สมัยสาวๆอันนี้คือปกตินะ อ่าแต่ถ้าแบบว่าคนที่เป็นหัวนมบุ๋มอยู่แล้วมันอาจจะมีแบบเบี้ยวหรือว่ามันมีก้อนแบบนูนหรือว่ามีไตแข็งๆผิวขรุขระผิดปกตินั่นคือเราต้องมาตรวจเนาะอ่าเห็นไหมผิวขรุขระมันจะเป็นขรุขระการตรวจเราจะตรวจตอนไหนสำหรับคนที่หมดประจำเดือน อ่าวัยหมดประจำเดือนอ่ะเนาะก็คือเดือนละครั้งการถ้าสมมติว่าตรวจวันที่หนึ่งเดือนหน้าก็ต้องตรวจวันที่หนึ่งนะคะถ้าคนไหนที่ยังไม่หมดประจำเดือนให้ตรวจหลังที่เป็นเมนหายแล้วประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเพราะว่าถ้าตรวจก่อนหรือว่าตรวจขณะเป็นเมนเต้านมเราจะคัด เนาะบางทีการตรวจไปคลำไปมันจะเจ็บใช่ไหมคะอ่าวิธีการตรวจคือ เจ็ดถึงสิบ วันเราก็จะตรวจก็คือเดือนละครั้งเหมือนกันอ่า โอเคเดี๋ยวเราจะเป็นการคลำเนาะอ่าการคลำเราจะใช้เป็นสามนิ้ว อ่าสามนิ้วนะ <laughs> สามนิ้ว อ่า ออกแรงกด จากข้อที่สองตัวนี้นะขึ้นไป อ่าขึ้นไปปลายนิ้วนะคะอ่าสามนิ้วนะเราจะสัมผัสเป็นรูปก้นหอยรอบๆเต้านมนะหรือเป็นเลขหนึ่งไทย อ่าเราจะสัมผัสอย่างนี้คือกดลงไปดูก่อนตรงหัวนมเนาะตรงนี้เราจะไม่ยกตรวจอย่างนี้นะคะเราจะหมุนวนไปค่อยๆคลำหมุนวนนะอ่าหมุนวนเป็นตามเข็มนาฬิกาทวนเข็มนาฬิกาอะไรก็ได้เป็นรูปเลขหนึ่งนะเป็นหรือก้นหอยเราเนาะแล้วก็ทำไปอ่าทำไปมันก็จะมีแบบว่าเอ๊ะเราพบก้อนหรือเจอเจอก้อนอะไรผิดปกติไหมถ้าการตรวจเต้านมซ้ายจะใช้เป็นมือขวาถ้าตรวจเต้านมขวาเราจะใช้เป็นมือซ้ายคือใช้เป็นวิธีการตรงข้าม อ่าแล้วก็คลำไปเรื่อยๆการตรวจจะมีอยู่สามจุดคือเต้านมต่อมน้ำเหลืองต่อมน้ำเหลืองคือเรามีสองจุดคือตรงรักแร้รักแร้ก็ใช้เป็นวิธีสามนิ้วเหมือนกันนะคะทำ ค่อยกดคลำไปเนาะอ่าตรงนี้นะคะอ่าแล้วก็อีกต่อมน้ำเหลืองมีอยู่นี่สองที่คือตรงไหปลาร้าเรา อ่าเราจะใช้เป็นสามนิ้วหรือหนึ่งนิ้วกดทีละข้างนะห้ามกดพร้อมกันสองข้างเพราะมันมีเส้นเลือดใหญ่อยู่พอเวลากดสองข้างมันจะอันตรายเพราะบางทีการไหลเวียนเลือดเรามันจะแบบนะอ่ากดทีละข้างถ้ากดไปสัมผัสอ่าตรงนี้นะคะค่อยดูอย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนข้างเหมือนกดเต้านมเลยถ้าตรวจข้างซ้ายเราใช้เป็นมือขวาถ้าตรวจขวาเราใช้เป็นมือซ้าย เนาะ อ่าทีนี้เดี๋ยวจะให้ลองทำดู อ่าแล้วก็อ่าเจลล้าง
รถคันนี้นะคะก็จะมีภาพยนตร์ให้เราดูค่ะ ปีบร่วง ข้างบนออกดอก ยืนใกล้ๆหอมเลย ต้นปีบที่ศูนย์กีฬาเนาะ <laughs>